ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่หมีขอรักนักเขียนนิยาย คุณจะได้พบเจอเรื่องราวความรักที่หลากหลาย และคุณจะได้รู้ว่าคำว่ารัก งดงามมากแค่ไหน ไปฟังกันเลย
ชื่อเรื่อง หลงรัก แต่ดันไม่กล้าบอก เล่าโดยพี่หมีขอรัก ตอนที่หนึ่ง ผมเจอเธอครั้งแรกในคลาสภาษาอังกฤษตอนปีหนึ่ง ตอนนั้นผมยังไม่รู้จักคำว่าตกหลุมรักหรอกนะ แค่รู้สึกว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงดูเหมือนมีแสงรอบตัวตลอดเวลา เธอนั่งริมหน้าต่าง โต๊ะถัดจากผมไปสองแถว ผมจำได้แม่นว่าเธอใส่เสื้อยืดสีเขียวเข้มที่หลวมกว่าตัวนิดหน่อย กางเกงยีนสีธรรมดาธรรมดา ผูกผมหางม้า ดูเหมือนไม่ได้ตั้งใจจะสวย แต่ก็ดันสวยเฉยเลยแบบนั้น เธอหัวเราะกับเพื่อนข้างๆ แบบไม่มีเสียงตอนอาจารย์พูดสำเนียงเพี้ยน แล้วเอาหลังมือปิดปากไว้เบาๆ ท่าทางนั้นแหละ ที่ทำให้ผมหันไปมองเธอบ่อยเกินจนโดนอาจารย์เรียกให้ตอบคำถาม ตอนนั้นผมพูดอะไรไม่ออกเลยสักคำ ทุกคนในห้องหัวเราะ แต่เธอกลับยิ้มให้ผมเล็กๆ ไม่รู้สิ ผมรู้สึกว่าเธอไม่ได้หัวเราะเยาะผมเลย เธอยิ้มแบบให้กำลังใจมากกว่า แปลกนะ แค่รอยยิ้มเดียว ผมกลับจำได้มาเกือบ10 ปี ตั้งแต่วันนั้น ผมก็เริ่มสังเกตเธอโดยไม่รู้ตัว ผมพยายามมาให้ถึงห้องเรียนก่อนเธอเสมอ เพื่อจะได้เลือกที่นั่งเดิม ที่นั่งที่มองเห็นเธอได้ชัดที่สุด ที่นั่งมุมริมขวาที่แสงแดดยามเช้าส่องกระทบกระจก ตอนแรกผมแค่ตั้งใจจะมองเธอเฉยๆ แต่ยิ่งนานวัน ผมก็ยิ่งรู้สึกเหมือนเธอเป็นส่วนหนึ่งของเช้าในชีวิตผมไปซะแล้ว วันไหนเธอขาดเรียน ผมจะนั่งเหม่ออยู่ทั้งคาบ ไม่ได้คิดอะไรลึกซึ้งหรอก แค่รู้สึกว่าขาดอะไรบางอย่างที่เคยเติมเต็ม
ตอนที่สอง ผมไม่เคยคิดว่าจะได้คุยกับเธอจริงจังหรอกนะ เธอดูเข้ากับคนง่าย ยิ้มเก่ง คุยกับทุกคนได้หมด แต่ผมไม่ใช่คนประเภทนั้น ผมค่อนข้างเงียบ ขี้อาย และไม่ใช่คนที่ใครจะสังเกตง่ายๆ แต่วันหนึ่งจู่ๆเธอก็เดินมาทักผมก่อน นายโอเคไหมอะหน้าแดงเชียว เธอยื่นขวดน้ำเย็นมาให้ผม ขวดน้ำพลาสติกธรรมดาที่มีหยดน้ำเกาะรอบๆ ผมรับมาโดยไม่รู้จะตอบว่าอะไร แค่มองเธอยิ้ม แล้วได้ยินเธอพูดต่อว่า เอาไปดื่มก่อน เดี๋ยวเป็นลมนะ ห้องนี้ร้อนเกิน ผมได้แต่พยักหน้า ขอบคุณในใจ แต่พูดไม่ออก มือผมเย็นเฉียบจากขวดน้ำ แต่หน้าอาจจะร้อนกว่าเดิมด้วยซ้ำ หลังจากวันนั้นเราก็เริ่มคุยกันบ้าง ไม่เยอะหรอก แค่บางคำสั้นๆ เวลาทำงานกลุ่ม บางทีเธอก็หันมาถามว่า พรุ่งนี้มีเรียนเช้าใช่ไหม หรือจำได้ไหมว่าอาจารย์สั่งอะไรไว้ แค่นั้นแหละ แต่สำหรับผม มันมากพอจะทำให้หัวใจเต้นเร็วได้ทั้งวัน ช่วงหนึ่งเราได้จับกลุ่มทำโปรเจกต์ด้วยกันพอดี ผมได้อยู่กลุ่มเดียวกับเธอและเพื่อนอีกสองคน วันนั้นเรานัดกันมานั่งทำงานที่คาเฟ่ใกล้มหาลัย ผมมาถึงก่อน พยายามเลือกโต๊ะที่มีปลั๊กไฟ นั่งรอพวกเธอแบบเงียบๆ พอเธอเข้ามา เธอก็ยิ้มให้ทันที แล้วพูดว่า นายชอบนั่งริมหน้าต่างตลอดเลยนะ ผมหัวเราะในใจนิดหนึ่ง จะให้บอกได้ไง ว่าผมนั่งตรงนี้ เพราะมันเป็นมุมที่แสงสะท้อนกระทบผมเธอแล้วสวยที่สุด เธอสั่งชานมไข่มุก แล้วบ่นว่าที่นี่ไข่มุกแข็งทุกทีเลย แต่ก็ยังซื้อ เธอบอกว่าติดร้านนี้เพราะบรรยากาศดี เพลงเพราะ และเพลงที่ไม่ดังก็เหมือนคนคนหนึ่งที่อยากให้ใครสักคนมาสนใจ ใครสักคน ผมจำประโยคนี้ได้แม่น ทั้งเพราะมันแปลก และทั้งเพราะมันเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยได้ยินจากใคร หลังจากวันนั้นเราก็เริ่มคุยกันมากขึ้น เธอจะพิมพ์มาถามเรื่องรายงานบ้าง ส่งมีมบ้าง ถามว่าทำไมผมใช้สติกเกอร์ไลน์เชยขนาดนั้น ผมรู้ว่าเธอเป็นคนน่ารักกับทุกคน แต่ผมก็อดคิดไม่ได้ว่า เธออาจจะเห็นผมไม่เหมือนคนอื่น ผมไม่ได้กล้าหวังไกล แต่ผมแค่รู้สึกว่า โลกที่มีเธออยู่ มันอบอุ่นกว่าที่เคยอยู่มา
ตอนที่ 3 เราเรียนคลาสเดียวกันอยู่อีกแค่2วิชา ก่อนที่ตารางเรียนจะแยกกันไปคนละทาง ช่วงนั้นผมเริ่มรู้สึกกลัว ไม่ใช่กลัวว่าเธอจะมีแฟน แต่กลัวว่าจะไม่ได้เจอเธออีก ผมเลยชวนเธอไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะใกล้มหาลัยวันนั้น อากาศเย็น ฝนไม่ตก แต่ท้องฟ้าหม่นนิดๆ แบบที่คนทั่วไปว่าไม่น่าเดิน แต่เธอกลับตอบตกลงง่ายๆ เอาสิ ฉันชอบเดินเวลาฟ้าไม่ค่อยสดใส เธอพูดแบบนั้น แล้วเราก็เดินไปเรื่อยๆข้างกัน โดยไม่ต้องคุยอะไรมาก ผมรู้สึกสบายใจแปลกๆ เวลาเดินข้างเธอ เหมือนไม่ต้องฝืน ไม่ต้องพูดให้เยอะ ไม่ต้องทำตัวให้ดูน่าสนใจ เราคุยกันเรื่องเพลง เธอชอบเพลงญี่ปุ่นยุค 90 อย่างที่เคยบอก เพลงที่ไม่ได้ไพเราะขนาดนั้น แต่ฟังแล้วรู้สึกเหมือนถูกปลอบเบาๆ จากคนแปลกหน้า เธอยื่นหูฟังข้างหนึ่งให้ผม แล้วพูดว่า เคยฟังไหม เพลงนี้แหละ ฉันเปิดตอนนั่งรถเมล์แล้วรู้สึกว่าโลกมันหมุนช้าลง
ผมฟังเสียงในหูฟังเบาๆ มันเป็นเพลงผู้หญิงร้อง เนิบเนิบเหงาเหงาๆ แต่มีทำนองอบอุ่นประหลาด ตอนนั้นผมไม่ได้หลงรักเพลง ผมหลงรักเธอที่ชอบเพลงนั้นมากกว่า
ระหว่างเดินกลับ เธอหยุดเดินตรงมานั่งข้างสระเล็กๆ เรานั่งลง แล้วเธอก็พูดขึ้นแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยว่า บางทีเราก็ไม่ได้อยากให้ใครรักหรอก แค่ไม่อยากรู้สึกว่าไม่มีใครเลย ผมเงียบไป ไม่รู้จะตอบยังไง เธอยิ้มจางๆ แล้วพูดต่อว่า แต่บางที มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะ ถ้ามีใครเข้ามาจริงๆ แล้วเราดันรักเขาจริงๆเข้าให้ ผมหันไปมองเธอ เธอไม่ได้มองผม แต่กำลังมองเงาสะท้อนของตัวเองในสระน้ำ ผมไม่รู้ว่าควรพูดอะไร ผมเลยแค่ยื่นขวดน้ำในกระเป๋าให้เธอ เหมือนตอนที่เธอเคยยื่นให้ผมวันนั้น เธอหัวเราะเบาๆ โอเค หายกันแล้วนะ หลังจากวันนั้น เธอก็เริ่มหายไปจากตารางชีวิตผมช้าๆ ไม่ใช่หายไปทันที แต่เหมือนหมอกที่จางลงเรื่อยๆ เรายังตอบไลน์กันอยู่บ้าง แต่เธอเริ่มตอบช้าลง คำพูดเธอสั้นลง และมีคำว่า ขอโทษนะ เพิ่งเห็น บ่อยขึ้น ผมรู้ตัวดีว่าเธอไม่ได้ใจร้าย เธอแค่ไม่ได้รู้สึกเหมือนที่ผมรู้สึก แต่รู้ไหม ผมก็ยังยิ้มทุกครั้งเวลาชื่อเธอเด้งขึ้นในโทรศัพท์ ถึงแม้ข้อความจะเป็นแค่ ไฟล์ที่อาจารย์ส่งมาอยู่ในกลุ่มแล้วนะ หรือ ลืมชีตไว้ในห้องเรียนปะ ผมยังคงรู้สึกดีอยู่ดี แม้คำเหล่านั้นจะไม่มีคำว่าคิดถึงเลยก็ตาม
ตอนที่ 4 ผมยังจำได้ดีถึงข้อความสุดท้ายที่เธอส่งมา มันเป็นวันจันทร์ที่เงียบเหมือนทุกวัน แต่ฝนตกหนักกว่าปกติ ผมนั่งรอคลาสเริ่มที่คาเฟ่ข้างๆ มหาลัย เธอทักมาว่า วันนี้ไม่เข้าเรียนนะ พักหน่อย มีอีโมจิหน้ายิ้มปิดท้ายเหมือนเคย แต่มันไม่เหมือนเดิมเลย ผมอ่านข้อความนั้นซ้ำไปซ้ำมา อยากจะถามว่าเธอโอเคไหม อยากจะชวนคุยต่อ อยากจะบอกว่า ฉันคิดถึงเธอ แต่สุดท้าย ผมก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับไปเลย ผมไม่กล้า กลัวว่าเธอจะรู้ กลัวว่าเธอจะรับรู้ถึงทุกสิ่งที่ผมซ่อนเอาไว้ตลอดมา หลังจากวันนั้น เธอก็ไม่มาเรียนอีกเลย
ผมเริ่มมองหาตัวเธอในห้องโดยอัตโนมัติ แม้รู้ว่าเธอไม่ได้อยู่แล้ว แต่ผมก็ยังมองที่นั่งริมหน้าต่างตรงนั้นทุกครั้ง เหมือนกับว่า สักวันเธออาจกลับมานั่งที่เดิม เธอหายไปจากห้องเรียน หายไปจากไลน์กลุ่ม หายไปจากโลกเล็กๆ ของผมอย่างเงียบที่สุด ผมรู้ข่าวเธออีกครั้งจากเพื่อนคนหนึ่ง เขาบอกว่าเธอซิ่วไปเรียนคณะอื่น เพราะที่นี่ไม่ใช่สิ่งที่เธออยากเรียนแต่แรก เขาพูดเหมือนเรื่องธรรมดา แต่สำหรับผมมันเหมือนใครสักคนเอาหัวใจผมไปวางทิ้งไว้ที่อื่น โดยไม่หันมามองอีกเลย ผมไม่ได้ร้องไห้ ไม่ได้คร่ำครวญ แค่รู้สึกเหมือนโลกมันเงียบขึ้นอย่างประหลาด ผมยังคงเรียนตามปกติ ยังเดินผ่านห้องเรียนเดิมทุกสัปดาห์ แต่ทุกอย่างที่เคยมีเธออยู่ มันเหมือนภาพเบลอที่ค่อยๆ ถูกลบออกทีละนิด ผมเก็บไดอารี่ที่เขียนถึงเธอใส่ลิ้นชัก ไม่กล้าเปิดอีกเลย ผมเลิกฟังเพลงยุค 90 เพราะมันฟังไม่ไหวอีกต่อไป แม้แต่ชาไข่มุกจากร้านที่เธอชอบ ผมก็เปลี่ยนร้านไปเลย ทุกอย่างยังอยู่ที่เดิม แต่ผมไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป
ตอนที่ 5 ตอนจบ หลังจากนั้น ผมก็ไม่เคยเจอเธออีกเลย จนกระทั่ง 5 ปีต่อมา ตอนนั้นผมทำงานแล้ว พอดีมีงานสัมมนาเล็กๆ ของรุ่นพี่ที่เคยอยู่ชมรมเดียวกัน ผมไม่ได้คิดอะไรมาก แค่ไปเพราะอยากเจอเพื่อนเก่า แต่กลับเจอเธอ ยืนอยู่ตรงมุมห้อง ใกล้โต๊ะลงทะเบียน เธอตัดผมสั้นลง ใส่เชิ้ตขาว กับกางเกงสแล็ก ดูโตขึ้นมาก แต่ผมจำรอยยิ้มนั้นได้ทันที รอยยิ้มเดียวกับที่เคยให้ผมวันแรกที่เราเจอกัน เธอมองมาทางผมชั่วครู่ แล้วก็ยิ้มบางๆ เหมือนจะทัก แต่ก็ไม่แน่ใจ ผมลังเลอยู่หลายวินาที ก่อนจะเดินเข้าไปหาเธอ หวัดดี ผมพูดแค่นั้น เธอยิ้ม ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เสียงเธอยังเหมือนเดิม มันพาผมกลับไปยังห้องเรียนตอนปีหนึ่ง ไปยังวันฝนตก ไปยังขวดน้ำเย็น ไปยังหูฟังข้างหนึ่งในสวนสาธารณะ เราคุยกันไม่นานหรอก เธอบอกว่าตอนนี้ทำงานด้านศิลปะ ดูแลแกลเลอรี่เล็กๆ ในเชียงใหม่ เธอบอกว่า สบายใจดีนะ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องแข่งขันกับใคร ผมฟังเธอพูดเหมือนเดิม นิ่ง ๆ ช้า ๆ แต่น่าฟังเสมอ ผมอยากจะถามว่า เธอเคยคิดถึงผมไหม เธอเคยรู้ไหมว่าผมรู้สึกยังไง แต่ผมไม่ได้พูดอะไรเลย ผมแค่ยิ้ม แล้วพูดว่า ดีแล้วล่ะ ที่เธอได้อยู่ในที่ที่เหมาะกับตัวเองจริง ๆ
ก่อนแยกกัน เธอถามผมว่า สบายดีใช่ไหม ผมพยักหน้า แล้วตอบว่า ก็เรื่อยๆนะ เหมือนยังมีอะไรบางอย่างที่ยังไม่จบมั้ง เธอไม่ได้ถามว่าหมายถึงอะไร เธอแค่ยิ้มแล้วพูดว่า ทุกคนก็น่าจะมีแบบนั้นแหละ เรื่องที่ยังค้างคาอยู่ในใจ แล้วเราก็ลากันตรงนั้น ไม่มีไลน์ไม่มีเบอร์ ไม่มี Facebook ไม่มีคำบอกลาแบบหวานซึ้ง มีแค่รอยยิ้มสุดท้ายที่เธอส่งมาให้ รอยยิ้มที่ผมยังจำได้ดีที่สุดในชีวิต ผมเดินออกจากห้องสัมมนานั้นในวันนั้น พร้อมความรู้สึกอุ่นแปลกๆในอก ไม่ใช่เพราะเธอกลับมา แต่เพราะบางครั้ง การได้เห็นคนที่เรารักมีความสุขจริง ๆ ก็เพียงพอจะปลอบใจเราไปอีกนาน วันนี้ผมนั่งเขียนเรื่องนี้ในคืนวันฝนตก ไม่ได้ร้องไห้ ไม่ได้เสียใจ ผมแค่รู้ว่า เธอคือคนที่ผมรักมากที่สุด ทั้งที่เราไม่เคยได้คบกันเลย
จบแล้วสนุกไหมครับ ความรักคราวนี้เป็นเรื่องราวสวยงามที่อยากเก็บไว้ในความทรงจำตลอดไป แล้วคุณล่ะมีเรื่องราวความรักแบบไหน มาแชร์กันได้นะ แล้วก็ถ้าคุณอยากอ่านเรื่องราวความรักในแบบอื่นๆอีก มาอ่านได้ที่ Meb และ ReadAWrite ของนามปากกาพี่หมีขอรักได้เลยนะ สนุกทุกเรื่องแน่นอน ไว้เจอกันใหม่ บาย